สวัสดีครับสำหรับ ในส่วนของคำถามข้อที่ 2.1 แล้วก็ข้อที่ 2.2 นะครับ โดยสำหรับคำถามในข้อที่ 2.1 ตัวผมมีการนำความรู้ในรายวิชานี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำโครงงานวิศวกรรมปี 4 หรือไม่ ตัวผมนั้น ต้องขอกล่าวก่อนเลยว่าทางกลุ่มของผมได้มีการทำโปรเจกต์ในหัวข้อเรื่องหุ่นยนต์ทางด้านเกษตรกรรม ซึ่งเป็นลักษณะของตัวรถที่มีฟังก์ชันการทำงานทางด้านการเกษตรกรรม โดยตัวรถมีการควบคุมระยะไกลจากรีโมทคอนโทรลและสามารถสั่งใช้งานฟังก์ชันด้านการเกษตรกรรมได้จากรีโมทคอนโทรลด้วยเช่นกันครับ แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้ ตัวรถได้มีการพัฒนาในส่วนของระบบขับเคลื่อน โดยมีการขับสามารถขับเคลื่อนในทิศทางเป็นเส้นตรงได้ ก็คือสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีส่วนของระบบเลี้ยวเข้ามาทำให้ตัวรถไม่สามารถเลี้ยวได้ ทางกลุ่มของผมจึงได้รับหน้าที่ให้มาพัฒนาในส่วนนี้ครับ โดยกลุ่มของผมนั้นได้ไปทำการศึกษาหาความรู้หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับระบบเลี้ยวที่ใช้ในหุ่นยนต์ทางด้านการเกษตรกรรม หรือรถทางด้านเกษตรกรรม หรือรถที่มีลักษณะการเคลื่อนที่ที่ใช้ตีนตะขาบ เนื่องจากว่าทางกลุ่มของผม ตัวรถมีลักษณะการใช้งานของล้อที่เป็นลักษณะของตีนตะขาบครับ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสมาชิกในกลุ่มได้ไปศึกษาค้นคว้าแล้ว เราได้เจอ ระบบเลี้ยวที่น่าสนใจทั้งหมด 4 ระบบด้วยกัน โดยเราได้นำ ระบบเลี้ยวทั้ง 4 มา discuss ประชุมกันระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษาตัวสมาชิกในกลุ่มทั้ง 3 คน แล้วก็ได้มีการลองใช้ ในส่วนของBasic Decision Matrix หรือก็คือใน เป็นหนึ่งใน เทคนิคในการเลือกchoose project นั่นเองครับ แต่ในที่นี้ผมนำมาเลือกใช้เป็น choose concept แทน ครับผม เนื่องจากว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้เรียนในส่วนของ ที่มาใช้ในส่วนของการ choose conceptual อะไรประมาณนั้นครับ ซึ่ง หลังจากที่ทางกลุ่มได้ลองทำดูแล้วกับบวกกับผลในการ ประชุมปรึกษาหารือกับอาจารย์ทำให้เราได้ระบบเลี้ยวที่จะนำมาใช้ออกแบบจริงๆ เป็นตัวเดียวกันนั่นก็คือระบบ NX 8.5 Dual ครับ สำหรับที่ผ่านมาในการนำรายวิชานี้ไปใช้ในSenior Project ของผมก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาในส่วนของหัวข้อที่ 2.2 นะครับ ถ้าเกิดว่าเทอมหน้าได้มีการเรียน onsite หรือยังเป็นออนไลน์อยู่ก็อยากให้มีกิจกรรมที่อาจารย์มีการมอบหมายงานในแบบ ที่ มอบหมายงานลักษณะชิ้นงานออกมาเป็นรูปร่าง เช่น อยากให้นิสิต ผลิตโต๊ะสำหรับ ผู้ป่วย เก้าอี้สำหรับผู้ป่วย หรือว่า Product ที่อาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนมาก เพื่อที่จะให้นิสิตในรายวิชาได้มีการฝึกฝนในการออกแบบ ตั้งแต่การเลือกคอนเซปต์การ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จน โดยตัวเป้าหมายอยากให้ไปถึง อาจจะเป็นในส่วนของ drawing ในโปรแกรม CAD/CAM อย่าง SolidWorks หรือ CATIA ก็ได้ อาจจะไม่สามารถไปขึ้นรูปเป็นชิ้นงานจริงได้เนื่องจากปัญหาในช่วงของโควิด-19 ครับ แล้วก็ อยากจะให้มีส่วนของความรู้ในด้านของพวกเศรษฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าจากที่ผมเห็นที่อาจารย์สอนมาในเทอมนี้ จะเห็นได้ว่า ตัววิชา Mechanical Design Process นั้นนอกจากในส่วนของการออกแบบ Design Product แล้ว ถ้าเราไปทำงานจริงเราจะต้องมีการอาศัยความรู้ ความชำนาญในด้านอื่นๆ จากแผนกอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งผมมองว่าด้านที่น่าจะเกี่ยวข้องที่สุดสำหรับตัวผมอาจจะเป็นในด้านของเศรษฐศาสตร์ ที่เราต้องมีการคิดเพื่อในการดึงดูดลูกค้าเพื่อเราจะสามารถขาย Product ของเราออกมาได้ครับ ก็สำหรับ การนำเสนอในส่วนของการทดสอบปลายภาคเรียนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ